อันนี้
สำลีแอลกอฮอล์ครับ
มีกรณีคือเลือดลมไม่เดินแล้วทำให้แผ่นหลังแข็ง พอแผ่นหลังแข็งเนี่ย มันก็จะยึดพอยึดก็ปวดเกร็งต้องคลายเส้นโดยการกดนวดอันนี้ถ่ายพลังให้มันไหลเวียนทั่วร่างกายจุดที่ฝังเข็มเนี่ยเป็นจุดเพื่อ ผ่อนคลายในเรื่องของระบบกระเพาะปัสสาวะ ให้ขับปัสสาวะออก เพราะจุดไปห้วยจุดหนึ่ง ร่างกายกะโหลกมันจะมาปิดกัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้เสร็จมันก็จะมีรอยบุ๋ม แล้วก็แทงจุดปลายห้วยเนี่ยก็แทง อีชุนอ่ะชุนหนึ่ง
ครับมีอันนี้ตลาดอันนี้หมึก
เนี่ย นิ้วคุดเนี่ยมันจะหักง่ายเนี่ยทำอย่างเงี้ยล็อกอย่างเงี้ย ต้องล็อกอย่างเงี้ย คือแบบเนี้ยขึ้นมันจะหลุด ถ้าทำอย่างเงี้ยปุ๊บมันเลือดลมมันจะโฟขึ้นสมองเลยเนี่ย
อ๋อ สองนิ้วสองนิ้ว
อ๋อสองนิ้วอย่างนี้
นั่น
ไม่ทำเองก็ได้
สองนิ้วจับล็อก
นิ้วพี่เขาเล็ก
ไม่ได้นั่งสมาธิ นั่งรอแม่ โอ๊ย
ลักษณะของเส้นชี ชีมันต้องกู้ ชีมีหน้าที่อะไรบ้าง หัวเสีย ชี่โยเลยคือภาวะการไวต่อความรู้สึก ด้านนี้จะพูดถึงซินการเส้น ต่อไปเริ่มดูลิ้น เรื่องอะไรบ้าง เรียบร้อยแล้ว นะ
จริงๆโดยปกติแล้วจะเป็นคน
แม่หนูใส่
กล้ามเนื้อ
กับผีเนี่ยมีความสำคัญฉะนั้น ธาตุไฟก็กำเนิดธาตุดิน ผีจัดเป็นอยู่ในธาตุดิน ฉะนั้นอะไรจะเกิดกำเนิดเรื่องของผี พอถ้าเกิดว่าไฟไตปุ๊บมันไม่พอเนี่ย มันจะมีการขนส่งไม่ดี มันจะยืดอั้น คือมีลักษณะการคล้ำ
ผมเรื่องไต ไปหาหมอให้หมอเช็คการทำงานของไตหมอบอกว่ายังโอเคอยู่แต่เราก็มีความรู้สึกว่าไตเราต้องมีปัญหา
เบื่ออาหารไหม ผู้จืดเนี่ยเป็นยาไม่เป็นไรแต่ผู้จืดเนี่ยจะบอก
แล้วตกลงเขาเป็นอะไร
จุดนี้จุดอะไรคุณหมอ จุดโอ้ เขาเป็นภาวะไตอ่อนและต่อมลูกหมากอักเสบใช่ ไตอ่อนและต่อมลูกหมากมันเกิดการอักเสบ ฝังเข็มไปครั้งแรก จาก ปัสสาวะคืนหนึ่ง10 ครั้งเหลือแค่ครั้งเดียว มันมีการเสี่ยงหนาเจินด้วยนะ เสี่ยงหนาเจินก็คืออย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายพลังลงไปแบบ เขาเรียกว่าเต๋อชี่กวางจือ บริเวณผีเนี่ย ใกล้ๆ มิวมิวหมอมิว มิวมิวติดอยู่หรือเปล่าลูก สลบเรียบร้อย
รุ่นน้องถามว่าเป็นสุดพิเศษส่วนบุคคลใช่ไหมฮะความเรียนส่วนบุคคล
ไม่ มันไม่มีสูตรพิเศษส่วนบุคคลหรอกมันต้องมีทฤษฎีที่เรา
อันนี้มัน
เรียนรู้และศึกษาค้นคว้า มันไม่ใช่ว่าเราจะคิดเอาเอง
เราดูดีๆสิว่าจุดเนี่ยมันอยู่ตามเส้นไหน
เส้นอะไรลูก ฮะ
อ่ะเนี่ยจะเป็นเส้นของม้าม
เสียหายทะเลเลือด
ทะเลเลือดก็อยู่ในสังกัดของม้ามเหมือนกัน
อ่ะไป ไอ้ตับข่มกระเพาะอาหาร ตับไปข่มกระเพาะอาหารไงมันมีคำอธิบายอะไร ตามที่ ถ้าหูสีนะ
บริเวณช่วงปลายเท้าจะเป็นสิ่งหญิงซูจิงเหอหรือว่าไล่จากตามตาน้ำทะเลแม่ตาน้ำแม่น้ำลำธารแล้วก็สู่ทะเล
มัน
อันนี้ก็คือการบำรุงอย่างนี้เขาเรียกว่าซานจากการซุ่นจริงหรือว่าการตามเส้นเป็นวิธีผูฝารูปแบบหนึ่งถ้าเกิดย้อนกลับจะเป็นนิ่งจริง
จะเจ็บ
ที่ขารักษาท้องอยู่ในคัมภีร์ของขงตี้เน่ยจริง บทที่51เรื่องของเขียวจริงด้านนี้เราส่งมา
ไปอีก ยก เด็กๆมาพระอาจารย์ขอตัวหน่อยมานี่เธอเนี่ยมา
โอ้ย เออ
เอาแบบนี้พระอาจารย์
ยกแขนอะไรนะคะ
ซีบนซีล่างจ้ะ
ซีล่างหรือซีบน
ซีล่างซีล่าง ค่อยๆหมุนแล้ววงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะแม่นะ
ยกแขนเลย
เดินไหม
ขอเข็มหน่อยมา ใครอยากจะฝังเข็มนะ
ดีขึ้น
ทำให้รักษาท่องของมือ ฝ่ามือ ริมฝีปาก แล้วก็หัวใจ แล้วก็ลำไส้ใหญ่ปวดลำไส้ใหญ่ตอนกลางเบาหวานต้องใช้ยาเดี๋ยวฝังเข็มปรับเบาหวานไปหน่อยก็ได้ ไป ฝังเข็มจุดไอ้
หยางค่ะ
หยางฉือเนาะหยางฉือแล้วก็เนี่ยจุดอะไร จริงๆอะไร
จิงเจียน
อาจารย์จริงก่อนหมอโบแล้วก็ปรับจุดนี้นะ
จะเป็นเขาเรียกว่า
นี่จะมีเนื้อหน่อยไม่เจ็บ แล้วนอนก็ไม่ค่อยได้
ถึงไหนเอ่ย ถึงข้อมืออุ้ยหนึ่งก็พอแล้ว จริงๆถึงสองก็พอแล้ว อันนี้ ก็พอเวลาคลุกปุ๊บเนี่ยคอมันจะมีข้อต่อลดลงมันก็จะไปกระทบกระเทือนถึงเรื่องเส้นประสาทมันก็จะตื้นขึ้นมาถ้าคนปกติไม่เป็นแต่คนที่เป็นเรื่องของจิงซุยปิ้งเนี่ยจิงซุยปิ้งก็คือโรคกระดูกต้นคออักเสบ เรียกชื่อนึงว่าซิสบอร์เดโรส ก็ดูข้อไม่กี่ชิ้น 7 กับ
เฮ้ยเจ็ดถูกแล้วเจ็ด
คอ2 เมตรนะจ๊ะแม่
มันต้องเคยแทงเนี่ยแทงพ่อใหญ่ไอ้ช็อตไหม
แก่เขามีแบบใจ
ช็อตไหมฮะ รู้สึกว่ามันช็อตไหม
ครับ
จุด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 ช็อตช็อตนะ
ครับ
ช็อตปาดไปปาดเท้านะ
เนี่ยคือวงหยาง อันนี้ว่า ก็ควรให้พวกแกเรียนรู้หรือเปล่าวะ
พอดีเลย
ดีค่ะขอบคุณค่ะ ไม่แต่ว่า
จะบ้าเหรอมาเรื่องลงมาใช้งาน
เดี๋ยวเสร็จตอนเย็นพระอาจารย์ก็กลับแล้วเนี่ย น้องๆจากสุรินทร์เขามาอยู่วัด20 วันได้พลังที่จะ ส่งเสริมให้ตัวเราเอง มีชี่เพื่อจะคุ้มกายแล้วก็ส่งถ่ายพลัง นี่ปาล์มเขาต้อง จมสะบักยึด เอียงไม่เท่ากันสองด้าน เฉพาะวิชาฝังเข็มอ่ะ รู้ไหม
ใช้หมาเกาฝังแล้วเข้าแทรกบริเวณช่วงใต้สะบัก
เขาใช้กันทั้งนั้นแหละแต่ไม่ได้เรื่อง
แรง ว่ามาเลยพระอาจารย์รอฟังอยู่
เดี๋ยว มีใครจะอุทิศตนไหม ฝังเข็มรอบดวงตาเป็นไหม
แต่จะบอกว่าพี่
รอบดวงตา
เปลี่ยนชีวิตการเรียนรู้วิชาที่ไป
ฮะ
แม่
จะเอาหมดเลยใช่ไหมที่มาวันเนี้ยวันเดียวเนี่ย
แค่
สายตาสั้นต้องฝังเข็มที่เท้า
ไม่อย่างนั้นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้วิชาได้เร็วที่สุดอยู่พระอาจารย์
สายตาคือกำหนดจาก
อยู่พระอาจารย์แค่ 2 เดือน
สายตาเนี่ยมันถูกควบคุมโดย
ถ้าเกิดไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้นเชิญกลับ
อวัยวะภายในคืออะไร ตาเป็นหน้าต่างของอะไร
เดี๋ยวพี่กินกลับ
ตาเป็นหน้าต่างของอะไร ตาเป็นหน้าต่างของตับ
พูดจาหน้าตบมาก
หูเป็นหน้าต่างของอะไร ถูกต้องนะครับ แสดงว่าโอเคนะเรียนเจินต้วนมาไอ้จีฉูมา
อาจารย์เจ้า
ทั้งที่มีอยู่แต่เราต้องเขียนตัวอักษรจีน ถูดินเนี่ยฝูก็คือ ฝูก็คือ
หัวโคกอาจารย์
ฝูก็คือเข้าไปจับเนี่ยหลิงก็เห็ดเนี่ยหลิงหลิงอ่ะเห็ด หิวซี
ก็งูชิก
งูฉิก เขียนชีก็ช่างฉิก
ก็ช่างชิก
มันไม่เหมือนกันคนละโลกก็จะเหมือนเป็นบายพาสทางผ่านที่จะให้แพทย์จีนแพทย์อายุรเวชแพทย์อินเดียแพทย์ ทิเบตแพทย์ไทยมาซาร่า เป็นคาวบอร์ดเป็น short course เรียน short course คอร์สละ short ละ 6 เดือน 2ช็อตก็ปีครึ่งเศร้าหมอง มันมี 5 ส่วน ก็เหมือนอารมณ์ทั้ง6เหมือนอารมณ์ทั้ง6ของเราแหละที่เป็นปัจจัยก่อโรค นี่วัดโชว์วัดหน่อย โชว์ลูก ใช่ไหม อ๋อพอดีเลยอยากขึ้นปี มหามณฑลนะเขาเรียกมหามณฑลหนานจิง สมัยก่อนณปัจจุบันเป็นเมืองหนานจิงมณฑลเจ้อเจียง ใช่อายุรศาสตร์การแพทย์จีนรุ่น 3 หมอเท้าเปล่าที่เดิน ลาดตระเวนทั่วแผ่นดิน พระอาจารย์ไฟจากการแพทย์แผนปัจจุบันมาเรียนการแพทย์จีน ซึ่งเป็น เรียนผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติเวชกรรมมี H ฟริพาของโคนิก ก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื้อรังร้อยโรคเป็นมานานสะสมจน80 ปีโอ้ยจะตายหาอยู่แล้วก็ไม่ตาย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การแพทย์ของพวกเราเนี่ยก็สืบทอดมาจากการแพทย์จากตระกูล พอพระอาจารย์จบมหาลัยแล้วช่วยทุนมหาลัย2 ปีคืนทุนให้มหาลัย2 ปีปั๊บช่วยเขาสอนมหาวิทยาลัยการแพทย์จีนที่ปักกิ่งอ่ะที่เป่ยจิงนะแล้วพระอาจารย์ก็เข้าไปเรียนการแพทย์จีนที่สำนักฝอ ที่เจิ้นซานฝอซานกวางตุ้งเสฉวน ไปเรียนกับปรมาจารย์แพทย์จีนในยุคนั้นสมัยนั้น ถึงได้มีความรู้อย่างเงี้ยในมหาลัยเขาไม่สอนเราเยอะหรอกเขาสอนแค่นิดๆเพราะเราเป็นคนต่างประเทศเราจะมีพวกตำราเก่าๆซึ่งมันไม่เหมือนตำราพวกนี้หรอกตำราพวกนี้กัมภีร์ดาบอยู่ทั่วแผ่นดินจีนมีหมดแหละ แต่ของเรามันมีเป็นแบบเฉพาะ เช่นเสือผู้ละไอ้เช่นเสืออีเหลินกับผู้ ไม่มีขายในท้องตลาด แล้วถ้าอยากจะได้หนังสือพวกนี้ไปหามาจากไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เรามี การมีไอดอลของอาจารย์
ตอนนี้ถึงชั้นศาลแล้วค่ะ
มีครูที่ถือว่าเป็นปรมาจารย์ต่างๆ
ของพระอาจารย์
ใช่ตั้งฐานเกี่ยวกินเลย อาจารย์ บรมครู คือทำทุก เราไปแสดง มันมียาไม่ได้มันมีฮวงเนี่ยก็คือเฟิง จุ้ยคือน้ำสุย การดำรงชีวิตก็ดีอะไรก็ดีมันสบายหมด ข้างหน้าเป็นภูเขาอันนู้นนี้นั่นทำฮวงซุยอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาจะไปดูพวกมีน้ำผ่านไหมทางลมเขาจะดูทางลม อาจารย์นำพลนายกสมาคมแพทย์แผนไทยจังหวัดราชบุรี ใครหิวข้าวไปกินข้าวได้นะ มาวัดนี่มันต้องกิน
มีปวดตามชายโครงไหม
มา จริงๆหวงฉีมันต้องเขียน อันนี้โกฉี อันนี้อ่านออกไหม ชุนเกินเถิงเคยเห็นยาตัวนี้ไหม
คิดว่าเคย
นะ กระดูกเนี่ยจะเสริมไตนะ
เบื่อมากสองคนนี้ เอาความมั่นใจมาจากไหน
ปัญหาที่เกิดของหลวงพ่อนี่ คือตกกระทบกระแทกพัดตกหกล้ม ความดันลูกตาไม่ค่อยดีอ่ะมาฟังเข็มมาฝั่งนี้อาหารเพราะว่าตัวนี้ใกล้เคียงกัน จุดกระเพาะอาหาร แล้วก็กระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะเริ่มจากจุดนี้นะ เนี่ย ถ้าปักจุดเนี้ย จะรักษาอาการปวดได้ทั่วสารพางกาย ก็คือจุดอะไร จุดอะไรครับคุณหมอ จุดจิ่งของเส้นลมปราณเท้าไท่หยางกระเพาะปัสสาวะ
ชื่ออย่างถูกแล้วใช่ไหมไม่น่าเชื่อไม่น่าละมัวสอบไปประกอบผู้สิทธิ์ผ่าน
ชื่ออะไร
ชื่อยิง
เล่นกูแล้ว
จุดที่คือจุดจิ่งของเส้นลมปราณเท้าไท่ยินกระเพาะปัสสาวะปักลงไปเนี่ยระงับอาการเจ็บปวดทั่วสารพางกาย แล้วก็จุดที่ปักที่จุดเฟิงอะไรนะครับคุณหมอ
เฟิงหลง
โอ้ถูกต้องแล้วครับ
ไม่ต้องตกใจ
10%
อาจารย์ฆ่ากันเลยดีกว่า
ฉันให้ตาย
ที่รอบนี้ไปถ่ายรูปต้นไม้ที่พระอาจารย์รักๆไว้นะเดี๋ยวเผา
ไม่แกบอกเอาขึ้นรถแกเลย
แหละ
หลวงพ่อห่วงไหมครับห่วงไหมห่วงไหม
รู้ไหมว่าปักเข็มที่ดีคือชีต้องเจอในการบีบลมปราณแล้วถูกนะว่าเป็นการปักเข็มได้ผลในการรักษา
ก็ข้างใน
ตอนนั้นนะ
มันชามาก
ตรงจุดแบบชา
จังหวัดราชบุรีแพทย์แผนไทยครับ
ราชบุรีนะ
เขาเรียกว่า ไม่ใช่ถึงกับเมี่ยงคำหรอกเขาเรียกว่าคือเมี่ยงคำจริงๆเนี่ยมันแปลว่าอัมพาตไปให้ คู่ประสาทบอบช้ำเจ็บแสบๆปวดๆแล้วก็ ชาไปหมด อันนั้นก็ระดับกลางๆแล้วก็ชา
ซื้อที่ตรงนอก ซื้อมาใหม่ซื้อชาวบ้าน
อันนี้เป็นจุดชี้ของตา วัดจากของกลางตามาจากตีนผมประมาณ1ชุดแล้วก็ แล้วก็จะบอกว่าหางตาขึ้นมาเข้าในไรผม1ชุดหางตาออกไปด้านข้าง1ชุด
จุดอะไรนะ จุดอะไรอย่าง
อย่างชื่อ
2 เม็ดแล้ว จืดนะ
Metacarpal syndrome
งอเขาจิ้มเหมือน
แค่มอเตอร์เวย์เอง
จิ้มเหมือน เป็นความดัน ปักนี้ กระเพาะอาหาร เทียนซู ที่พระอาจารย์ปักไว้นะ
เซียวตูหมดแล้ว
มันก็ขับพลังให้ไหลเวียนทั่วร่างกาย เดียวไหม
มีท้องอืดไหม
ปักฝังเข็ม มา ไปสร้างแรงบันดาลใจก่อนศึกษาต้นยาไปขึ้นเขาทุกวันนะ มันจะมี
ใช้ในการข้อมือเนี่ย3เส้นแก้ปวดทั่วทั้งสะพานกาย
จือสือ เจ็บตาเนี่ยหายแบบ แล้วหมดแล้วเลยนะเนี่ย พอ อะไร ข้างนี้ก่อน อันนี้เขาทำให้ยัง กำมือ หายใจไม่ออกนี่กระดูกไหปลาร้านี่กระดูกไหปลาร้าใต้กระดูกไหปลาร้าเนี่ย
เป็นริบ
ใช่เป็นริบ เนิร์ฟ กด นั่นแหละมันก็จะ มีจังหวะของมันเป็นไง
ร้อนไม่ได้ใช้ตีนี้เนี่ย
เดี๋ยวมีหลายกล้อง
ไปขอบคุณมากอนุโมทนาบุญไปเดี๋ยวเจอกันวันงานครับผม6 คน น่าจะได้นะ เอาพวกขยง
โอเคเดี๋ยวดูก่อน
ลงนะ แล้วกลับมายังไง
ก็เดี๋ยว
เก่าๆซึ่งมีอายุเป็น 500-600 ปีเนี่ย
7 ครั้ง 8 ครั้งแล้วถึงจะได้